เพราะประวัติศาสตร์คือความรู้ History is knowledge ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนน้ำพระราชฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ไม่อาจลบเลือนจากความทรงจำที่อยู่ในใจของชาวบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งเมื่อวันที่ เก้า กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ได้เกิดเหตุอัคคีภัยเป็นไฟไหม้ครั้งใหญ่ขึ้นที่ตลาดบ้านโป่ง อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี ไฟนั้นได้ลุกลามเผาไหม้ทั้งอาคารบ้านเรือนของราษฎรเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วเป็นเวลากว่าหลายชั่วโมง อาคารบ้านเรือนถูกไฟไหม้เสียหายเกือบทั้งตลาด ราษฎรจำนวนหลายร้อยหลังคาเรือนไม่มีที่อยู่อาศัย เกิดเป็นความเดือดร้อนอย่างมหันต์แก่ผู้ประสบภัยในครั้งนั้น ความนี้ได้ทรงทราบฝ่าละอองธุลีพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระบรมราชินีนาถ ซึ่งทั้งสองพระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินโดยขบวนรถยนต์พระที่นั่ง โดยทรงเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ เพื่อเสด็จมายังสถานที่เกิดเหตุ และเพื่อทรงทอดพระเนตรยังสถานที่ และทรงเยี่ยมปลอบขวัญ พร้อมให้ความช่วยเหลือเหล่าประสบนิกรผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนั้น ซึ่งการเสด็จเยี่ยมเพื่อปลอบขวัญประสบนิกรในครั้งนั้น นับว่าเป็นครั้งแรกในรัชสมัยแผ่นดินของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ซึ่งแม้จะไม่เป็นทางการ แต่ความทรงจำเหล่านี้ก็ยังคงอยู่อย่างแนบแน่นในหัวใจของชาวบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี โดยรายละเอียดของเหตุการณ์วันที่ สิบสาม กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด เกิดขึ้นณที่ว่าการอำเภอบ้านโป่ง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีในขณะนั้น คือนายแม้นอรจันทร์ และผู้ว่าราชการภาค คือพระราชญาติรักษาได้เข้าเฝ้า และกราบบังคมทูลถวายรายงานเหตุการณ์ และการให้ความช่วยเหลือแก่เหล่าราษฎร ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานกระแสรับสั่ง กำชับให้ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี และผู้ว่าราชการภาคในเวลานั้น ให้ความช่วยเหลือแก่เหล่าราษฎรอย่างเร่งด่วน และให้เป็นกรณีพิเศษอย่างใกล้ชิด พร้อมได้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้นำสิ่งของพระราชทานที่เจ้าหน้าที่ติดตามขบวนเสด็จ ซึ่งตามกันมาทันทีจากจังหวัดนครปฐมในภายหลัง และยังพระราชทานสิ่งของ เครื่องนุ่งห่ม และเครื่องมือเครื่องใช้ที่จำเป็นเฉพาะหน้า ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัย พร้อมยังทรงปลอบขวัญให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอัคคีภัย และยังพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยในครั้งนั้นด้วย และสุดท้ายนี้ เรื่องราวเหล่านี้ยังคงสร้างความปลาบปลื้มปิติในพระมหากรุณาธิคุณในน้ำพระราชฤทัยของพระองค์เป็นล้นพ้น ซึ่งลูกหลานของเหล่าผู้ประสบภัยพิบัติในครั้งนั้น ก็ยังคงเล่าขานถึงน้ำพระราชฤทัยในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ไม่เคยลบเลือนจากความทรงจำที่อยู่ในใจของชาวบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนี้ นั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ